Grace Apinpitcha สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องเกรซ Apinpitcha กันอีกแล้วนะคะ
อุ้ยอะไรอะข้างหลัง
กายสวัสดีเพื่อนๆก่อน
เอ้ยสวัสดีครับน้องกาย
วันนี้เราจะมารีวิวของในเซเว่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ไดโก้ อ่านถูกหรือเปล่า
อืมไดโก้
มันก็จะเป็น Mix Fruit Flavor Candy นะคะ ก็คือจะเป็นแบบ ลูกอมกลิ่นต่างๆ แต่มันเป็นแบบกดนะคะ แล้วเขาก็จะมีแก้วมาให้เขาติดกาวมาให้ เฮ้ยกายข้างหลังมีอะไรอะ
เหมือนเรียนเหมือนเรียนแบบนี่ไหมตู้กดสเลิร์ปบี้ในเซเว่นใช่ไหม
ใช่
อุ้ยไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรแต่ว่าเหมือนมันเอาไว้ซ่อนของได้นะคะ
เออใช่แล้วมันเปิดตรงนี้ได้ด้วย
นี่แต่มันเปิดได้
อืม
เดี๋ยวเราต้องแกะก่อนนะ
แค่
ไหนมีรสอะไรบ้างไหนชูให้ดูก่อน
ก็จะมี
มีเหมือนรสส้ม
เหมือนส้ม มีสตรอเบอรี่กับอะไรก็ไม่รู้นะ
หันหน้าออกมาสิคะ
นี่ค่ะ
อืมแล้วเขาก็มีแก้วมาให้ด้วยใช่ไหม
ใช่ แต่เขาติดอันนี้
เดี๋ยวไปหากรรไกรตัดกัน
ฉีกเอาก็ได้
ฉีกเอาไม่ได้เลย
เกสซื้อมา
ซื้อมาทั้งหมด
60 บาท
ค่ะ 60 บาทนะคะ ซื้อได้ที่เซเว่นนะคะ เขาเขียนไว้ที่ตู้
ไหนดูตูด
นี้
อ๋อนึกว่าจะโชว์ตูดเกส <laughs>
มาเดี๋ยวเรามาแกะ เจ้าลูกกลมเทใส่อันนี้กันเลยนะคะ
ไกลเจอยังเจ๊เจ๊แกะเสร็จแล้วไกลยังไม่เจอกันไกลเลย
เจ้าตีนี่ วุ่นวายจริงๆ
ค่อยๆฉีกอืม
เดี๋ยวเราจะเทลงไปในช่องสีชมพูนะคะ ต่อไป สี ส้ม
แล้วก็ปิด
ยัง
โอ้ใช่ ก่อนอื่นกายจะเริ่ม
อันนี้น่าจะเป็นรสอะไรเกดว่าน่าจะเป็นอะไรรสอะไร โยเกิร์ตไหม
ไม่รู้ จะใช่เหรอ
หรือรสนมหรืออะไรสักอย่าง
โยเกิร์ต
เปลือง นี่หนูต้องใช้ตังค์ตัวเองนะเนี่ยมาไม่ซื้อให้
ทำไมอ่ะ
มาบอกแพง
แล้วใช้เงินยังไง ใช้สแตมป์
ใช้ผ่านสแตมป์ทั้งเล่ม ที่หนูสะสมมาเกือบจะเต็มแล้วแต่ว่ามาเดี๋ยวให้กายน้องกายเริ่มที่ สักสีหนึ่งนะคะ
เอ้าไกลกดมาแล้วเหรอ เอากดมาอีกรอบหนึ่ง
วางแก้ว กด
อร่อยนะเจ๊
อืม รสอะไรครับ
ตอนนี้อร่อย เหมือนลิ้นจี่อ่ะ
<laughs>
หนูยังไม่รู้สึกรสชาติเลย
ลิ้นจี่เจ๊
เหมือนน้ำเชื่อมเลย
คือหวานหวานเฉย
มันหวานเฉยๆมันไม่มีความลิ้นจี่
ๆไหนลองกดมาให้ชิมบ้าง ค้างแล้วค่ะ
อ้าว
กดอันต่อไปเลย
ต่อไปสีส้มนะคะ นะหยิบไปกินก่อนเลย
เดี๋ยวยังไม่ได้กิน จะไปคายกัน
เริ่มลิ้นจี่ละ เริ่มลิ้นจี่ละ
เนาะน่าจะเป็นรสลิ้นจี่
เดี๋ยวหนู ลองอันนี้ เขามีบอกรสชาติลิ้นจี่ส้มสตรอเบอรี่ค่ะ
อืม
เก็บไว้ที่กระพุ้งแก้มก่อน แรกๆไม่รู้สึกรสชาติต้องอมไปสัก นาทีสองนาทีก่อนนะคะ ส้มนะส้มนะ มันมีความแบบ ใครรู้จักลูกอมที่ทิกแท็กบ้างอะ ที่กล่องสีส้มเหมือน
อืม
ใครรู้จัก
รสชาติตีกันมากเลยตอนนี้ลิ้นจี่กับส้ม
อ่ะกดอันต่อไปให้กายชิม
กดเลย
แล้วสตรอเบอรี่ก็ไม่ได้ชอบ
อ้าว อย่าตกนะ มา
ตกในเสียดายของ
เอาอันนี้ออกไปก่อน ทำแบบนี้เลยค่ะ สีชมพูคล้ายๆกับสีนี้เลย <laughs> สีแก้วนะคะ
ตีกันมันมาก
กลายเป็นมิกฟุต
ทำอะไร
เป็นไงคะเหมาะสมกับราคาไหม สำหรับของเล่นและรสชาติ
คิดว่า ราคามันสำหรับตู้ลูกอมแค่5 บาท
<laughs>
ไม่ค่อยคุ้มอะไม่น่าซื้อมาเลย ได้ไหม ไม่น่าซื้อแกมันเลย
ตั้ง
อ่ะจบ กันไปเลยนะคะกับแก้ว รสชาติตีกัน
ไดโก้
ไดโก้
โตโป
ตู้กดน้ำนะคะ เพื่อนๆคิดว่าสีไหนสวยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะ สำหรับวันนี้ไปก่อนเลยนะคะบ๊ายบาย
คิดว่าสีไหนน่าอร่อย สีส้ม
สีขาว
สีส้มกับสีขาว